สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำกล่องสุ่มจิ๋วกันนะคะ เรามาทำกัน ตอนนี้ ทำไปได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันมีตัว secret ด้วย มีหลายตัวเลย เดี๋ยวเราจะมา ลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไร อุ้ย บิว เดี๋ยวใส่นี้ ทุกคนแต่มันไม่มีแบบที่อันนี้นะเราก็เลยทำมานะ เดี๋ยวขอไปเอาของแป๊บนึง นี่ทุกคน นี่คือตัวที่สองตัวแรกทำไปแล้วนะ นี่คือตัวแรกที่ตัด อันแรกอยู่ไหน เดี๋ยวขอหาอันแรกกันนะ นี่ทุกคนอันแรก อันแรกเป็นน้องตัว secret แต่จะไม่บอกว่ามันเป็นตัวอะไร เรามาตัดกันเนี่ย อันที่เอามือปิดไว้เป็นตัว secret นะ ถ้าสมมุติตอนจะแก่เดี๋ยวเรามารอ EP 2มีน้องชมพู ต่อไปเราจะมาตัดป้ายกันนะทุกคน
น้องเอวาทำอะไรอยู่คะ
กำลังทำกล่องสุ่มในนี้
รู้สึกว่าเอวาก็เลยต้องชวนพี่มา
ไม่มา ไม่ใช่ประมาณ เมื่อตัดได้แล้วนะทุกคน เราก็มี
ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหม แต่พี่ไม่จะสอนให้ ถ้าใครถามว่าเราเป็นอะไร ให้เราตอบว่าเป็นคน หรือว่าถ้าเขาถามบอกว่าเป็นอะไรให้เราตอบเป็นว่า เป็นคนที่เขาไม่รัก
เรามาตัดอันนี้กันนะทุกคนที่ใส่ น้องปลา ทุกคนตอนนี้เรามีกาว แต่ไม่เป็นไรเพราะเรามีกาวอยู่ เรามีกาวสองอันนะทุกคน ไปเอาปุยนุ่มให้หน่อย
อุ้ยนุ่มอยู่ไหน
บนห้อง
อันนี้เราไม่ตัดต่อนะ
ถ้าสมมติตอนแกะกล่องสุ่มจะมาทำให้ตอน EP 2นะ
รอเจอกันใน EP 2ถ้าพี่วีวาทำเสร็จมาดูกัน พี่วีเอวาจะมา
ไปเถอะ
เดี๋ยวจะบอกวันที่แกะ
พอเถอะ เนี่ยทุกคน เราได้แล้วอันหนึ่ง
เอวารับ
นี่คือปุยนุ่มของเรานะทุกคน เดี๋ยวจะมาทำให้ตอน EP 2 EP 3จะมาแกะกันนะ EP ขอโทษนะเดี๋ยว EP 3เราจะมาแกะนะอัน EP 2จะมาใส่ปุยนุ่มกัน
เราถ่ายวันนี้ให้จบเลยไหม
เรา EP 2
EP 2ตอนเย็นนะ
ไม่ต้อง
EP 2
ไม่ต้อง
วันนี้
จะเอาออกเพื่อ
อยากรู้อ่ะ
เอาใส่
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าตัว secret มันต้องตัวใหญ่แต่ตัว secret ตัวโคตรเล็ก
บ๊ายบายเดี๋ยว EP 2เราจะมาติดอันนี้กัน